ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยวิธีการเปลี่ยนคน ผู้นำที่ไม่เอาไหน พยายามเปลี่ยนคนด้วยเงิน คิดว่าเงินเปลี่ยนคนได้ เงินเป็นเพียงปัจจัยให้อยู่รอด คนจึงดูดเงินเพื่ออยู่รอด แล้วเป็นเหมือนเดิม ผู้นำที่ดี พยายามเปลี่ยนคนด้วยประสบการณ์ เพราะประสบการณ์ทำให้เกิดความเคยชิน ความเคยชินจนชำนาญ นิสัยก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งก็เปลี่ยนได้จริง แต่จะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นหรือไม่ ขึ้นอยู่กับประเภทประสบการณ์และทักษะการเรียนรู้ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ พยายามเปลี่ยนคนด้วยปัญญา เมื่อปัญญาเที่ยงตรง เห็นความจริงตรงจริง เห็นสิ่งมีคุณโดยความมีคุณ สิ่งมีโทษโดยความมีโทษ และรู้ชัดว่าจะละโทษสร้างเสพคุณได้อย่างไร เขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมและวิถีชีวิตตามไปโดยง่าย